สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะดร.กัลยาณีนายกส่งเสริมเครือข่ายท่องเที่ยวศรีสะเกษค่ะ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษลุยน้ำรุดช่วยเหลือ แปด ครอบครัว ในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษที่ติดโควิด สิบเก้า ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ชุมชนหนองยาง เขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษท่ามกลางสภาพน้ำท่วมขังในชุมชน นางมัลลิกาเกตกุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนางสาวชนทิชาภูลทวี ปลัดอำเภอเมืองศรีสะเกษนางนงลักษณ์ชัยชาญ ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษนางณภาพัฒน์โพงาม ผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์สงเคราะห์และฝึกอาชีพเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนายต่อพงษ์จันพวง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองศรีสะเกษผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษและผู้แทนสาธารณสุขอำเภอเมืองศรีสะเกษได้ร่วมนำสิ่งของถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคไปช่วยเหลือครอบครัวของผู้ที่ประสบปัญหาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สาม คน ขณะนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และมีสมาชิกในครอบครัวจำนวน สาม คน ถูกกักตัวอยู่ในบ้านพัก แต่ที่เป็นปัญหาคือครอบครัวนี้มีญาติที่อยู่ระแวกใกล้เคียงกัน จึงต้องกักตัวทั้งหมด เพราะได้อยู่ใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงจำนวนทั้งหมด แปด ครอบครัวดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ตนเองได้รับการติดต่อจากนางนงลักษณ์ชัยชาญ ผู้แทนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษขอความร่วมมือจากเครือข่ายให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคม กรณีครอบครัวประสบปัญหาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สาม คนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลและมีสมาชิกจำนวน สาม คน ถูกกักตัวอยู่ในบ้านพัก และมีญาติที่อยู่ระแวกใกล้เคียงถูกกักตัวจำนวน แปด ครอบครัว ทำให้ประสบปัญหาความเดือดร้อนในการดำรงชีวิต โดยขอรับความช่วยเหลือเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อใช้ในการประทังชีวิต เพราะออกไปไหนมาไหนไม่ได้ ถูกชุมชนบังคับให้รับผิดชอบต่อสังคม ให้กักตัวในบ้าน ตนจึงได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง มอบให้แก่ แปด ครอบครัว นอกจากนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษหน่วยงานวันโฮม และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษก็ได้นำถุงยังชีพและน้ำดื่ม ไปมอบให้แก่ แปด ครอบครัวอีกด้วยค่ะ